สวัสดีครับท่านผู้ชม เที่ยงเที่ยงมื้อนี้คุณตาวิถีไทย ก็พามาชมอะไรที่มันสวยๆงามๆด่างๆอีกแล้วเนาะท่านผู้ชมเนาะ คุณตาวิถีไทย นี่คือต้นอะไรหรือทำไมถึงบอกว่าสวยๆงามๆ <laughs> สาวน้อยปะแป้งแม่นบ่เป็นว่าตระกูลสาวน้อยปะแป้งแหละท่านผู้ชม นี่คืออโกนิมาพันหนึ่งสายพันหนึ่งที่มีชื่อว่ามรดกโลกปาทิโท โมแมนธรรมดาได้ท่านผู้ชมไอ้ซื้อของลาวฮะ เห็นได้ไหนคุณตาวิถีไทยจังหุ่นจักว่านี่คือต้นมรดกโลกเพราะว่าคุณตา search เข้าไปเบิ่งในเน็ตนะ ใช้ Google ภาพ Picture Google Picture ถ่ายภาพแล้วก็ให้ ให้อ่า Google นี่เป็นคนบอกว่ารูปภาพแบบนี้นี่มันไปเข้าคล้ายๆกับชื่อของต้นอะไรเนาะนี่เขาบอกว่าเป็นอโกนิมาชนิดหนึ่ง ที่มีชื่อว่ามรดกโลกป่า งามคุณตาวิถีไทยเอ้ยว่าสัน <laughs> ผู้จัดการโรงแรมเพิ่นบอกว่าคุณตาวิถีไทย ผมนี่ สิเอาไปปลูกไว้ในบริเวณหน้าป้ายทางเข้าโรงแรม เพราะว่ามันสวยงามเห็นบ่นี่เออ สวยงามจับจิตจับใจงามจับตา สะดุดตาเมื่อแรกพบมาสันปาทิโท พี่ลึกแล้วพี่ลึกแล้วนี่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 โอ้โห พี่ลึกนะ แล้วก็เอาไปปลูกไว้ที่บริเวณสวนต้นไม้มงคล แล้วเวลาที่ลูกค้ามาถามก็บอกว่านี่ คุณผู้จัดการว่า นี่คือสาวน้อยปะแป้งใช่ไหมผู้จัดการบอกว่าถูก เป็นตระกูลสาวน้อยประแป้ง แล้วก็เป็นตระกูลอโกนิมา และก็มีชื่อว่ามรดกโลกปาทิโท งามแท้คุณตาวิถีไทยคุณว่าสวยจังเลยผู้จัดการ <laughs> อยากได้เอาไปปลูกจะทำยังไงเนาะ ทางโรงแรมมีจำหน่ายหรือเปล่าคุณมาทางโรงแรมบอกว่า ไม่มีจำหน่ายครับทางโรงแรมของเรา มีแต่ต้นมรดกโลกที่เอาไว้ มอบเป็นกระเช้าของชำร่วยให้ลูกค้าเท่านั้นคุณว่าโอ้พี่ลึกพี่ลึกพี่ลึก แทนที่สิได้ซื้อกับบ่ได้ซื้อนะ ได้รับฟรีอีกต่างหากเออปาทิโท <laughs> โรงแรมนี้ช่างดีอะไรนักหนาเพิ่นว่าเออบัดนี้ เวลาที่เอากระเช้าต้นไม้มงคล ที่เป็นต้นมรดกโลกนี้ไปไว้อยู่ที่ไหน ป้ายชื่อโรงแรมก็จะไปสถิตอยู่ที่นั่นอืม มรดกโลกต้นนี้ท่านได้แต่ใดมาอ๋อก็ไปพักที่โรงแรมนี่สิจึงได้โรงแรมไหนหนาวานบอกนี่ไงครับ ป้ายชื่อโรงแรมติดอยู่ในกระเช้าต้นไม้มงคลนี่ไง อืม นายห้างทองคุณตาวิถีไทย มรดกโลกต้นนี้ เอาไปปลูกไว้ในกระถางมังกรด้านหน้าห้างทองสวยงามจับจิตจับใจจับตาขึ้นมาเอ๊ะ ลูกค้ามานี่บอกว่าโอ้ ห้างทองอันนี้เพิ่นบอกขายบ่เพิ่นว่าเขาไปถามเมืองนู้นทางในนี่ เขาไปถามทางในในห้างก็บอกว่าเราไม่ขายครับแต่เรามีแจกเป็นกระเช้าของชำร่วย ให้กับลูกค้าทุกคนที่มาซื้อทองแลกเปลี่ยนทอง และขายทองครับท่านฮิปซื้อเดี๋ยวนี้ <laughs> ไหนทองรูปประพันธ์ไหนที่มันหลมกับนิ้ว สร้อยเส้นไหนที่มันสวยๆอ่า เอามาผมอยากได้มรดกโลกเป็นกระเช้าของชำร่วยเพิ่นว่าได้การได้การ <laughs> ในห้างทองก็คือกันได้ อ่าประชาสัมพันธ์ห้างทองเพิ่นโดยการติดป้ายชื่อไว้ในกระเช้าต้นไม้มงคลอันนี้พร้อมไปอยู่ใส ป้ายชื่อห้างทองก็อยู่ที่นั่นอืม คุณครู ยกเอามรดกโลกต้นนี้เข้ามาในห้อง นักเรียน วันนี้คุณครูจะให้พวกเธอวาดและระบายสีต้นมรดกโลก ดูสิ ใบของเขามีความด่างสวยงามเห็นไหม ละเมียดละไมละเอียดละออ ด่าง ไม่มีต้นไม้ใบอะไรใบไม้ชนิดไหน ที่มีความด่างสวยงามเท่ากับต้นมรดกโลก มาก่อนเห็นไหมนี่นี่เห็นไหมนี่ อ่านักเรียน หยิบกระดาษดินสอขึ้นมาแล้วก็วาดแล้วก็สี ด้วยนะ อืมสีเขียวสีขาว โอ้วิถีไทยบอกว่าคุณครูครับ ถ้าผมโตขึ้นผมจะเอาต้นอโกนิมา มรดกโลกต้นนี้ มาเป็นต้นไม้เศรษฐกิจเพาะพันธุ์ขายขยายพันธุ์ขายได้ไหมครับ คุณครูบอกว่าดีมากวิถีไทย เพราะว่าเดี๋ยวนี้ยุคนี้สมัยนี้คนเริ่มหันมาปลูกต้นไม้มากขึ้น อยู่บ้านอยู่เรือนไม่รู้จะทำอะไรหลบภัยโควิด มาปลูกต้นไม้เล่นอยู่ที่บ้านนะ เอาต้นไม้นั่นต้นไม้นี่บางคนเข้าไปอยู่ดูใน YouTube ใน Facebook ที่มีคนไลฟ์สด ประมูลต้นไม้ขายเข้าไปซื้อไปหานะต่อราคากันอืมทางเน็ตทางไลน์วันไหนที่เธอเปิดร้านขายต้นไม้บอกครูด้วยครูจะไปอุดหนุนเธอนะวิถีไทย ขอบคุณมากครับคุณครูครับมาในระดับมหาลัย ในระดับมหาลัยนี่ต้องพูดถึงการวิเคราะห์วิจัยการพัฒนาสายพันธุ์ การรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับอโกนิมาต้นมรดกโลกต้นนี้นะ มีประวัติความเป็นมาจากไหน จากประเทศไทยหรือเราจากประเทศอื่นๆ แล้วก็นำเข้ามาเพาะเลี้ยงนะ การเพาะเลี้ยงเลี้ยงอย่างไรลักษณะนิสัยของเขาอ่าเพาะปลูกตัดปักชำหรือรอให้แตกต้นกิ่งขึ้นมาหรืออย่างไร อาจารย์ให้พวกนิสิตนักศึกษาไปค้นคว้ามานะ แล้วก็เอามารายงานในห้องวิถีไทยเธอเป็นคนแรกที่จะออกมา present หน้าห้องสั้นรวบรวมข้อมูลจากนั่นจากนี่มาอ้างอิงเอาเด้อใครเป็นคนให้ข้อมูลได้ข้อมูลมาจากหนังสือ จากตำรับตำราหนังสือวิชาการอะไร อ้างอิงเพิ่นแน่นะอืมแล้วก็ถ้ามีคนอาอยากได้ขายก็ขายเลยนะแล้วก็ลงเข้าไปในลงข้อมูลใน Facebook ใน YouTube ใน Instagram ในเพจในเว็บไซต์อ่าถ้ามีคนทักเข้ามาถามซื้อขายเลยเพราะอาจารย์อยากให้พวกเธอมีรายได้เรียนกับอาจารย์นี่จบออกไปนี่สามารถไปสร้างรายได้ได้เลยปลูกต้นไม้หลายๆชนิดนะแล้วก็เอามาขายทางออนไลน์สั้นโอ้ขอบคุณอาจารย์ก็นิสิตนักศึกษาห้องนี้มากๆอาจารย์ที่เห็นเกี่ยวกับวัตถุมงคลบอกว่าคุณตาวิถีไทยต้นมรดกโลกต้นนี้ปลูกไว้ที่ไหนก็สวยที่นั่นปลูกไว้ที่ไหนก็เป็นมงคลที่นั่นมีเสน่ห์เมตตามหานิยมมากด้วยบุญบารมีเสริมทรัพย์แต่คุณตาต้องบอกว่านี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อว่าซั่นมันจังบ่ผิดพรบคอมพิวเตอร์ครับอืมนายห้างทองครับผู้จัดการวันนี้เราจะไปรับประทานอาหารเที่ยงที่ร้านอาหารคุณยายอาหารตามสั่งข้างๆโรงแรมนะข้างๆห้างทอง ห้างทองอยู่ขวามือ โรงแรมอยู่ซ้ายมือนะ เพิ่งขายกับข้าวอาหารตามสั่งของคุณยายที่อยู่ตรงกลางพอดี ลงมาคุณยาย สั่งกับข้าวเหมือนเดิมนะครับสั่นได้ได้ได้พวกเธอไปรอเลยอยู่ที่โต๊ะม้าหินเดี๋ยวให้ตินตินยกไปให้ยกน้ำไปเสิร์ฟก่อนตินตินครับสั่นอืมตินตินก็ดี <laughs> ช่วงเที่ยงโรงเรียนอยู่ใกล้ๆเด้ มาพักเที่ยงมาซอยคุณยายขายกับข้าวได้เวลาเข้าเฮียนบ่ายโมงก็จังกลับไปเออตินตินก็ดี กินข้าวน้ำซ้ำปลาอิ่มหนำสำราญเรียบร้อยแล้วนะยายแล้วก็ยกเอาต้นมรดกโลกอันนี้ออกมา พวกเธอดูสิ มันเป็นต้นเดียวกันกับที่คุณตาวิถีไทยเอามารีวิวหรือเปล่า ยายมีอยู่สี่สิบต้น พวกเธอก็แบ่งคนละยี่สิบต้นนะสันโอ้ได้การยาย คักคักคักสวยงามดูใบของเรานี่นี่นี่ สังเกตเบิ่งนี่เบิ่งโน้ยายนี่เอ้ย นี่ลึกนะสวยงามจับจิตจับใจเอ้าขอบคุณหลายๆเด้อยายเด้อที่มีต้นไม้มามาสั่น ลูกค้าก็โทรมาขนาดอยากได้นะสั่งออเดอร์ต้นมรดกโลกอืมเอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทยอยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีให้เป็นเศรษฐีเมื่อหุ่งเมื่อหน้านอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสนให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปไสมาไสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลและโลกและจักรวาลปกป้องคุ้มครองท่านและก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย ขอให้ท่านพบเจอแต่สิ่งดีงามในชีวิต สำหรับพระเอกของเรื่องในเที่ยงนี้ก็คืออโกนิมาที่มีชื่อว่า มรดกโลกครับ ท่านผู้ชม